อย่างเวลาเราจะเลือกเปลี่ยนสีรถเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเห็นปะเนี่ยเขาจะมีสีเงาแล้วก็จะเป็นสี matte นะครับเป็นสีแบบด้านเนาะแล้วก็เราสามารถมาเลือกตรงนี้ได้ครับทุกคนนี่เราจะเห็นแบบ เฉดสีหมดเลยนะทุกคนนะหรือว่าถ้าเกิดใครที่แบบเอ้ยขี้เกียจเลื่อนหาแบบจะหาแบบสีแดงแบบไล่เฉดแดงอะไรเงี้ยเรามากดที่ตรงนี้ครับทุกคนนี่ ปุ๊บ red นี่ทุกคนเห็นไหมเขาจะเลือกเฉพาะสีแดงมาให้เราหมดเลยนะโดยที่เราแบบ เราไม่ต้องไปเปิดแบบตรงนู้นตรงนี้เลยว่าแบบมันจะเป็นสีแบบประเภทไหนอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนแบบเว็บไทยนะเนี่ยเห็นไหม สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปออกแบบเจ้า Lamborghini Revuelto กันนะครับบอกเลยว่าผมไม่ได้ทำคลิปนี้มาหลายเดือนมากเลยนะคลิป config รถเดี๋ยววันนี้จะไป config Lamborghini กันนะสำหรับใครที่อยากจะลอง config เองอยู่บ้านก็ทำตามผมเลยนี่เปิดหน้า Google มาแล้วก็พิมพ์คำว่า Lamborghini config แบบนี้เลยนะทุกคนแล้วก็ enter ไปแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ config เว็บของประเทศไทยที่เขา config กันนะแต่ว่าผมจะมา config นี่เว็บของฝั่งต่างประเทศนะเพื่อนนะผมว่ามันละเอียดมากกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูก็จะเป็นอันที่2นะนี่ ตรงนี้ปั๊บคลิกเข้าไปเลยทุกคนนี่ แล้วเขาก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะแล้วก็นี่กดไปที่คำว่าโมเดลนี่แล้วก็เลือกปุ๊บ Revuelto เลยครับผมขอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษหน่อย มันแปลไทยรู้สึกว่าอ่านไม่รู้เรื่องนี่แล้วก็นี่เลยครับกด config สร้างรถด้วยตัวเองนะนี่ตามนี้เลยผมรู้สึกว่าตัวเว็บมันอะแบบค่อนข้างละเอียดมากแล้วก็แบบทุกอย่างแบบ มันไม่เหมือนของไทยอะทุกคนนะอันนี้จะเป็นรถเปล่าๆนะเจ้า Lamborghini Revuelto นะคันนี้ราคาเปิดตัวที่บ้านเราก็ 47.5 ล้านนะทุกคนนะยังไม่รวม config นะแต่ดูทรงแล้วคันนี้ถ้า config แบบ full option จบเลยอะน่าจะอยู่ประมาณ60 ล้านนะครับทุกคนอะเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าคันนี้สามารถจิ้ม option อะไรบ้างแล้วผมจะออกแบบ สไตล์ไหนนะครับทุกคนนะเอาจริง Lamborghini ผมชอบไม่กี่สีหรอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีส้มสีแดงสีเขียวสีฟ้าอะไรประมาณนี้แล้วก็สีขาวนะทุกคนนะเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยอย่างเวลาเราจะเลือกเปลี่ยนสีรถเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเห็นปะเนี่ยเขาจะมีสีเงาแล้วก็จะเป็นสี matte นะครับเป็นสีแบบด้านเนาะแล้วก็เราสามารถมาเลือกตรงนี้ได้ครับทุกคนนี่เราจะเห็นแบบ เฉดสีหมดเลยนะทุกคนนะหรือว่าถ้าเกิดใครที่แบบเอ้ยขี้เกียจเลื่อนหาแบบจะหาแบบสีแดงแบบไล่เฉดแดงอะไรเงี้ยเรามากดที่ตรงนี้ครับทุกคนนี่ ปุ๊บ red นี่ทุกคนเห็นไหมเขาจะเลือกเฉพาะสีแดงมาให้เราหมดเลยนะโดยที่เราแบบ เราไม่ต้องไปเปิดแบบตรงนู้นตรงนี้เลยว่าแบบมันจะเป็นสีแบบประเภทไหนอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนแบบเว็บไทยนะเนี่ยเห็นไหมเขาจะแบบเลือกมาให้หมดเลยว่าแบบเราอยากได้แบบไหนนะทุกคนนะเห็นไหม เนี่ยสีลอสโซ่มีหมดเลยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม เลือกได้หมดเลย คือผมว่าผมจะเลือกเป็นสีฟ้าแล้วกันนะทุกคนนะ อยากจะลองดู Lamborghini สีฟ้าว่ามันจะสวยแค่ไหนนะ สีเขียวก็เคยเห็นแล้ว สีส้มสีนี้น่าจะแบบเบสิกสุดเลย เดี๋ยวลองจิ้มสีฟ้าดู แล้วก็จะมีสี matte ด้วยนะ สี matte ผมว่าก็สวยนะ จะเป็นสีออกไปทางแบบ ด้านๆนิดนึงนะทุกคนนะ นี่เป็นรถสีฟ้าครับทุกคน สีนี้ เฉดนี้เลย อันนี้รู้สึกว่าน่าจะออกไปทางมุกๆหน่อยนะ สีนี้ นี่ เดี๋ยวรอขึ้นก่อนนี่ ผมว่าสีนี้มันดูประกายไปอะเราอยากได้สีแบบประมาณเนี้ย ออกไปทางฟ้าๆนมๆเนี่ยผมว่าสีเนี้ยอยู่กับ Lambo โคตรสวยเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวต่อไปสีเราได้แล้วเดี๋ยวผมลองกดสี matte ให้ดูดีกว่าเนาะนี่ ลองดูว่าจะต่างกันไหม นี่สีก็จะออกไปทางด้านๆนิดนึงนะ ก็สวยดีนะทุกคนนะ ผมว่าสีด้านก็หายากนะใน Lamborghini นะ ส่วนใหญ่ที่ผมเคยเห็นนะ จะเคยเห็นเฉพาะ Lamborghini พวก Urus อะไรพวกนี้ที่เป็นรถสีดำอะไรเงี้ย จะเห็นแบบคนก็แบบนิยมขับสีดำด้านกันเนาะ ต่อไปล้อเดี๋ยวให้ดูล้อ นี่ด้านข้างครับทุกคนนี่ แล้วเราก็สามารถแบบเลือกได้ด้วยนะ จะเอามุมไหนอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะเนี่ยเราสามารถเลือกได้หมดเลย อยากจะได้มุมไหนแล้วก็ที่สำคัญคือเราสามารถแบบ เลือกจะให้รถแบบเปิดประตูก็ได้นะทุกคนนะเนี่ยเห็นไหมสามารถกดเปิดประตูได้เนี่ยเห็นไหมวิงหลังสามารถยกได้ผมว่าแบบ มันดูแบบ detail เยอะเนี่ยเห็นปะสามารถยกได้ซึ่ง ประเทศไทยไม่มีนะเพื่อนๆนะเว็บ config ที่ไทยอ่ะไม่มีนะต่อไปผมเลือกล้อด้วย อันนี้ล้อเดิมจะเป็นหน้า 21 หลัง 22 นะล้อนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น option ที่แพงที่สุดของเจ้า Revuelto นะรู้สึกว่าล้อเดิมน่าจะเป็นตัวนี้นี่ผมว่าแล้วเป็น 20 21 นะครับทุกคนเอาจริงล้อลายนี้ก็สวยนะเนี่ยเป็นล้อฟอสเหมือนกันนะ 20 21 เดี๋ยวลองจิ้มสีทองให้ดูนิดนึง แต่ผมว่า Revuelto อ่ะมันเหมาะใส่ หน้า 21 หลัง 22 นะเพราะว่าตัวโป่งมันนะซุ้มมันนะค่อนข้างจะกว้างมากเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่มุมนี้ ปุ๊บ นี่ครับทุกคน ผมว่าสวยดีเนาะล้อลายนี้ เดี๋ยวกดให้ดู สวยเนาะล้อลายนี้ แต่มองไปรู้สึกว่าล้อมันค่อนข้างดูเล็กอะเนาะมันไม่ค่อยเหมาะกับตัวซุ้มล้อเขาสักเท่าไหร่อะ ดูทรงแล้วก็ต้องมาจบลายเนี้ย อันนี้ก็เป็นฟอร์สเหมือนกันนะ แต่ว่าตัวล้อเดิมติดรถอันเนี้ยไม่ใช่ล้อฟอร์สนะครับทุกคนเนี่ยให้ดู อันนี้น่าจะเป็นล้อเดิมเลยนะเนี่ยที่มากับรถเลย เนี่ยหน้า 20 หลัง 21 นะ นี่ต่อไปก็ล้อลายนี้ดีกว่าเลือกสีนี้ดีกว่าเป็นสี diamond นะ มันจะ ไม่ออกไปทอง หมดทั้งตัวแม็กเลยนะตรงกลางตรงนี้ผมรู้สึกว่าเขา ออกไปทางเงินเงินนิดนึงนะทุกคนนะเอ้ยผมว่าสวยนะเนาะ แต่ว่าสีที่แบบ original เลยน่าจะเป็นสีดำเนี่ยแหละ Sunny Black เนี่ย Shiny Black เนี่ยทุกคนน่าจะเป็นสีนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราเอาสีนี้แล้วกัน ไป มันก็ดูเข้ากับรถดีนะสีนี้ยาง เลือกรู้สึกว่าเขาน่าจะเซ็ตมาเลยเป็น Bridgestone Sport นะหน้า21หลัง22น่าจะเซ็ตนี้เลยก็ไม่ต้องเปลี่ยนเนาะแล้วก็คาลิปเปอร์ ส่วนตัวผมเป็นคนชอบสีคาลิปเปอร์ที่แบบจี๊ดๆนิดนึงนะจะไม่ค่อยชอบรถแบบ รถสีแดงใส่เบรกสีดำอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยชอบเพราะว่าเราขับรถซิ่ง ล้อสีดำเบรกเราก็จะต้องเป็นสีแดงไม่ก็สีเหลืองนะส่วนใหญ่ผมจะแบบสไตล์นี้นะทุกคนนะ แต่สีเขียวก็สวยนะเดี๋ยวลองสีเขียว ก็ดูสวยดีนะถ้าเกิดเป็นเบรกสีเขียวเนี่ยทุกคนเห็นปะ ผมว่ามันก็ดูแบบมันก็ดูสวยดีนะถ้าเกิดเป็นเบรกสีเขียว รถฟ้าเบรกเขียว เนี่ย หรือจะเป็นเบรกสีเหลืองก็ได้นะทุกคนนะเดี๋ยวลองจิ้มสีเหลือง สีเหลืองก็สวย นี่เป็นสีแดงสีแดงผมว่ามันน่าไป สีเขียวดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ เอาสีเขียวดีกว่า อันนี้เป็นเขียวมะนาวนะอันนี้เป็นเขียวแบบเข้มๆนิดนึงนะผมเอาเขียวนี้ละกัน ชอบอะไรที่แบบมันเด่นๆแล้วก็ detail นี้อะไรเนี่ยน่าจะเป็นน็อตล้อเหรอ น็อตล้อเป็นแบบไทเทเนียมอ่ะจิ้มไปครับ เป็นสีดำเหรอ อ๋อจะเป็นไทเทเนียมเลยก็คือตัวน็อตตรงนี้เขาจะเปลี่ยนสีครับทุกคน อ่ะเราจิ้มไป ต่อไปก็ฝาล้อ Lamborghini เป็นแบบ matte carbon อ่ะจิ้มไปครับ ผมว่าสวยนะแต่ก็หายากนะคนที่จะเปลี่ยนฝาล้อเป็นคาร์บอนนะทุกคนนะเพราะว่าราคาก็น่าจะค่อนข้างแพงอยู่นะ ต่อไปล้อเสร็จแล้วแล้วก็รูปอ่ะเดี๋ยวมาดูตรง ฝั่ง กระจกข้างหลังนะครับทุกคนเดี๋ยวผมหาให้ดูดีกว่าจะเป็นตรงนี้ ตรงห้องเครื่องบอกก่อนนะว่าตัว Revuelto อ่ะห้องเครื่องเขาอ่ะจะเป็น แบบเปิดโล่งถามว่ามีกระจกไหมไม่มีนะก็คือเปิดโล่งเลยตรงเนี้ย ซึ่งผมยังสงสัยอยู่เลยว่าถ้าสมมติเราขับแล้วฝนมันตกอ่ะ แล้วน้ำมันเข้าไปอ่ะมันเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ว่า Lamborghini เขาเคลมมานะบอกว่ามันไม่เป็นไร แต่ทุกคนเข้าใจไหมเราขับรถคันละ60ล้านนะ แล้วฝนมันตกเข้าไปตรงเนี้ย มันก็จะดูแบบแปลกๆนิดนึงนะ เดี๋ยวดูก่อนนี้ว่ามันจิ้มอะไรได้บ้าง รู้สึกว่าห้องเครื่องมันก็เป็นคาร์บอนอยู่แล้วเนี่ยแทบจะไม่ต้องกดอะไรเลยนะทุกคนเนาะ ดูซิมันสามารถกดอะไรได้บ้างอ๋อมันจะเป็นตรงนี้ครับทุกคนนี่ตะแกรงตรงนี้ มันจะเป็นสีเงิน หรือถ้าเกิดเรากดอันเนี้ยมันจะเป็นสีดำทุกคนคิดว่าเงินหรือดำดิ เงินผมว่ามันก็ดูสวยดีนะเพราะว่าทุกอย่างมันดำมาหมดแล้วเนาะพอมันเป็นเงินอ่ะผมว่ามันก็ดูสวยดี ไหนๆดำแล้วก็ดำไปเลยเนาะไม่ได้ดูแบบ ดุๆนิดนึง ต่อไปก็จะมี detail เอามาดูที่มีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นพวก skirt รอบคันนะครับทุกคนเนี่ย ก็คือตอนนี้เราสามารถ config ได้ว่าจะเอาพวกแบบตรงกรอบตรงเนี้ยให้มันเป็นสีธรรมดาหรือว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถหรือว่าจะเป็นสี glossy black อะไรพวกนั้นสามารถ config ได้หมดเลยลิ้นตรงเนี้ย skirt ข้างตรงเนี้ยสามารถจิ้มได้นะเดี๋ยวลองดูที่มีอะไรบ้าง เนี่ย High Glossy Black เนี่ยทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวผมลองกดอันนี้ให้ดูก่อน นี่เห็นไหมเขาก็จะเป็นสีดำเงาหมดเลยครับทุกคนเห็นไหม นี่ตรงนี้พวกสเกิร์ตอะไรตรงนี้เห็นไหม ปกติมันจะเป็นดำด้านเนาะ คือพอเรากดชิ้นเนี้ยผมว่าแม่งน่าจะมาทั้งคันแหละเราเอาอันนี้ส่วนอันเนี้ยรู้สึกว่าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ body color อันนี้ไม่เอานะไม่ชอบ อันนี้อะไรแต่ลองจิ้มอันนี้ดิ ผมว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้มันคือส่วนอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นแถวแถวช่วงเนี้ย อ่ะเราได้ละ ต่อไปก็จะเป็น ด้านโลโก้ด้านหลังนะครับทุกคน โลโก้ด้านหลังปกติ Lamborghini เราไม่ค่อยเห็นคนเปลี่ยนโลโก้กันสักเท่าไหร่นะเนี่ยอันนี้คือจะเป็นโลโก้ original ของ Lamborghini นะจะเป็นสีเงิน แต่ว่าเราก็สามารถ เลือกเปลี่ยนได้จะเป็นสีดำเงาก็ได้หรือว่าจะเป็นสีดำด้านก็ได้นะเดี๋ยวผมขอลองกดดำเงาก่อน ปกติไอ้พวกโลโก้แบบนี้เราจะเห็นอยู่แต่ในพวก Porsche เนาะเห็นว่าเนี่ยพอเราเปลี่ยนเห็นว่าคือมันไม่เห็นแบบ Lamborghini เลยทุกคนเนาะมันก็ดูแปลกๆนะแต่ว่าถ้าเกิดพอมันเป็นโลโก้เงินอ่ะผมว่ามันก็จะดูโดดค่อนข้างโดดเนาะเพราะว่าทุกอย่างมันไล่โทนมาหมดเลยแบบลิ้นหน้าทุกอย่างแบบมันเป็นดำหมดเลยแต่พอมันเป็นเงินอ่ะผมว่ามันก็จะดูแบบแปลกๆแต่ว่าถ้าเกิดพอมันเป็นสีดำผมว่ามันก็อาจจะไม่ค่อยเห็นตัวโลโก้เนาะ ผมว่าเอาเป็นสีเงินเนี่ยแหละเนาะ จะได้เห็นโลโก้ Lamborghini ชัดๆต่อไปอันนี้อะไรเนี่ยลองดูดิจะเป็นช่องตรงนี้ใช่ไหมสามารถ config ได้ลองดู อ๋อจะเป็นตรงนี้นี่ตรงนี้ อ๋อจะเป็นตรงนี้ body color front bumper นี่ตรงนี้ ไม่สวยอะเนาะตลกอะ อันนี้มันดูแบบไฟหน้าดูเฉียวๆเดี๋ยว ต่อไปก็มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเรื่องท่อเสียลองดู อันนี้จะเป็น matte black เดี๋ยวลองจิ้มออกดิเป็นไง อ๋อจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ เหมือนคล้ายๆสีอารมณ์เหมือนแบบสีกาไฟอะออกเทาๆเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเรากดเข้าไปมันก็จะเป็นสีนี่สีดำมันก็จะดูดุขึ้นมานะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้จะเป็นตรงฝาห้องเครื่องใช่ไหมเดี๋ยวขอลองดูดิมันคือส่วนไหนเนี่ย จิ้มไป จะเป็นฝาห้องเครื่องแบบสีดำนะครับทุกคนเอ้ยก็ดูสวยดีนะเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นตรงนี้ ตรงฝากระโปรง นี่ไงเป็นสีดำครับทุกคน แต่ตอนแรกผมรู้สึกว่ามันเป็นคาร์บอนนะใช่ปะ ใช่ไหมอ่ะมีคาร์บอนให้เลือกแล้วทุกคน ต่อไปคาร์บอนดูซิว่ามีจุดไหนบ้าง จิ้มไปก่อนเลยอันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นกระจกด้านข้าง นี่ครับทุกคนคาร์บอน ตรงนี้รู้สึกว่าแม่งเปลี่ยนเป็นพลาสติกแล้วเดี๋ยวลองจิ้มอันนี้ น่าจะเป็นคาร์บอนเหมือนกัน โอเคตรงนี้เป็นคาร์บอนแล้วนะทุกคนผมลองดูใกล้ๆดิ นี่มุมนี้ดีกว่า ป๊าบเป็นคาร์บอนจริงครับทุกคนนี่ตรงนี้ ช่องตรงนี้กรอบไฟคาร์บอนลิ้นตรงนี้คาร์บอนแต่ทรงเดิมนะ แล้วก็จะมีตรงนี้ อ๋อเราสามารถเลือกได้ทุกคนว่าจะเป็นดำเงาก็ได้หรือจะเป็นคาร์บอนก็ได้ นี่แล้วก็ตรงนี้ครับทุกคนเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ สวยมากแล้วก็จะมีแบบเป็นคาร์บอน matte ด้วยนะก็แล้วแต่ชอบนะ ผมว่าแบบ ไม่มีให้เล่นเยอะเดียว แต่ยังงงๆอยู่ว่าตรงห้องเครื่องมันเป็นคาร์บอนให้ผมหรือยังตอนนี้ นี่ไงตอนนี้เป็นคาร์บอนให้ผมละนี่ตรงนี้ แม่งเป็นสีดำนะ ตอนแรกรู้สึกว่าเปลี่ยนเป็นสีเงินแต่ไม่เป็นไรครับทุกคน ต่อไปก็จะมีเรื่องสติกเกอร์เหรอ น่าจะเป็นคีบตรงนี้แน่เลยเดี๋ยวลองจิ้มดู ผมก็ไม่ค่อยเห็นคนทำกันนะตรงเนี้ย สวยไหมทุกคนอันนี้เป็นเขียวมะนาวมันก็จะดูเข้ากับสีเบรกดิ ไม่เอาเนาะ มีผมว่ามันดูตลกอ่ะ อันนี้รู้สึกว่าเราจะ config กันหมดแล้วนะทุกคนเฉพาะตัว body นอกรถนะครับนี่ประมาณนี้ทุกคนอันนี้เฉพาะแบบด้านนอกรถนะ นี่ประมาณนี้เลยคาร์บอนทั้งคันนะล้อเป็นหน้า21หลัง22นะเบรกคาลิปเปอร์เขียวนะครับนี่คาร์บอนรอบคันจัดเต็ม หรือผมจะเอาโลโก้ Lamborghini สีดำดีกว่าทุกคน เอาไหม เนาะเอาเป็นสีดำดีกว่า ไหนๆแม่งก็มาดำหมดแล้วอะ เดี๋ยวให้ดูว่าดำมันจะเป็นยังไง ป๊าบเขาให้ นี่เป็นไง ไหนๆก็ดำแล้วดำให้หมดเลยต่อไปก็ interior เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายในผมเป็นคนชอบรถที่เป็นสี two-tone แต่ว่าไม่ชอบรถเบาะดำแล้วก็เดินได้เลยพวกนี้ผมรู้สึกว่า สเปคแบบเนี้ย ใครๆแม่งก็ทำกันแล้วผมไม่ค่อยชอบผมชอบสีที่มันเป็นสี two-tone แบบอย่างเช่นกลางเบาะแบบเป็นสีส้มเลยอะไรแบบเนี้ยนี่เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ นี่ น่าจะเป็นสเปคนี้ครับทุกคน นี่ผมชอบแบบสเปคแบบนี้เลยที่แบบตรงกลางเป็นสีเยอะๆแบบนี้เลยนี่แล้วก็เดินได้แบบสลับอย่างนี้เลยครับทุกคนนี่เราสามารถเดินได้แบบอาจจะเป็นดำทับดำหรือดำตัดส้มอะไรเงี้ยสามารถ config ได้หมดเลยนะแต่ว่ารถเราสีฟ้านะเดี๋ยวจะเลือกสีฟ้าให้ดู โอ้โหโคตรสวย เนี่ยเห็นไหมพอตรงเนี้ยเขาจะเป็น ด้ายดำแล้วก็ทับสีดำใช่ไหมแต่ว่าเราจะให้มันเข้มขึ้นก็คือจะตัดสีไปเลย ดำตัดฟ้าฟ้าตัดดำนี่เห็นไหมตรงนี้ด้านข้างเห็นปะ สวยโคตรสวยเลยทุกคน ดูดิ มีมุมมองภายในให้ผมไหมเนี่ยอยากดู โอ้โหโคตรสวย นี่เป็นไงครับทุกคน โลโก้หัวหมอนปักมาหมดนะ สวยมากโคตรสวยเลยชอบมากรถที่แบบเป็นสเปคแบบนี้นะ ต่อไป อันนี้คือบอกก่อนว่าเป็นเบาะทรงเดิมนะผมว่าเบาะแม่งก็อารมณ์เหมือนคล้ายๆฮูลาแคนเลยเนาะแต่เราสามารถเปลี่ยนได้นะแบบเป็นพวกแบบ เบาะ racing seat อะไรพวกนี้สามารถเลือกได้นะ เนี่ยเห็นไหม พวกเบาะ sport seat อะไรพวกนี้เดี๋ยวผมลองดูดิ กดมันจะเป็นยังไง แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเขา config กันเขาไม่ค่อย config กันนะทุกคนนะเบาะไอเนี่ย ตัว sport seat เนี่ยผมว่าเอาเบาะตัวเดิมดีกว่าเนาะน่าจะนั่งสบาย แล้วก็ตรงกลางผมรู้สึกว่า มันมีลายอะไรพวกเนี้ย มันดูสวยเดียว งั้นผมเอาเป็นเบาะเดิมแล้วกัน belt สามารถ config ได้ belt เดิมสีดำเราก็ต้องเป็นสีฟ้านะครับมา สี blue นี่เป็นไงโคตรสวยภายใน หรือว่าเราจะเอาภายในสีเขียวดีวะทุกคน สวยไหมถ้าเกิดเป็นภายในสีเขียวผมดูดิมี belt เขียววะ เดี๋ยวขอลองดูดิถ้าเกิดเป็นสีเขียวมันจะสวยไหม เพราะว่าข้างนอกมันมีสีเขียวแค่จุดเดียวนั่นก็คือเบรก เดี๋ยวผมขอลองดูดิ ว่า ถ้าเรา config ภายในให้เป็นสีเขียวจะสวยไหม มีครับทุกคนเป็นสีเขียวตรงรุ่นเลย ลองดู ผมว่ามันก็น่าจะดูแบบ ดู two-tone ดีนะรถฟ้าภายในก็เป็นเขียวตัดดำเบรกเขียวผมเอาภายในสีเขียวด้วย จะให้ดูแบบ เข้ากันนิดนึง อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้โลโก้ผมหมอนมีหมดแล้วอันนี้จะเป็น ข้างใต้แต่ผมขอลองจิ้มดิคืออะไรวะ มันคืออะไรอันเนี้ย ตอนแรกมันเป็นอันเนี้ยมันเป็นคอซ่า ยังงงๆอยู่เลยมันคืออะไรอ่ะ อันนี้ ตรงประตูเหรอ มันคือส่วนไหนวะเนี่ยอันเนี้ย อ๋อนี่ครับทุกคนนี่ประตูเอ้ยสวยนะ ประตูเป็นลายครับทุกคน สวยสวยสวยงั้นเอาอันนี้จบ ต่อไปก็พรมอันนี้น่าจะเป็นพรมละ มีภาพพรมให้ผมดูไหมเนี่ย พรม นี่ เอาจริงๆผมว่าพรมแม่งสวยอยู่แล้วนะ เนี่ยทุกคนดูเด่นปะเป็นพรมดำได้เขียวก็ดูสวยอยู่แล้วนะ ผมว่าแบบนี้มันก็ดูดีอยู่แล้วเนาะ ประมาณนี้ต่อไปพวงมาลัยอันนี้จะเป็นพวงมาลัย เป็นคาร์บอนนะผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็น option หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูดิมีอะไรให้เล่นบ้าง อ๋อนี้รู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นพวงมาลัยเดิมจะเป็นแบบหนังทั้งตัวเลยโดยที่ตรงเนี้ยจะไม่ใช่คาร์บอน แต่ว่าผมจะไม่เอาเป็น Alcantara นะว่าเพราะว่าผมไม่ชอบ เพราะว่า ผมเคยใช้ Alcantara แล้วรู้สึกว่าแม่งดูแลโคตรยากฝุ่นก็เกาะเปียกน้ำก็ไม่ได้นะอันนี้ไม่เอานะ Alcantara ไม่เอาเลย ไม่เอาไม่เอา นี่เอาจริงพวงมาลัยเดิมมาดีสุดนะที่เป็นหนังอะ ไม่ควรใส่ที่มันเป็น Alcantara แต่ว่ารถพวกนี้มันก็เป็น Alcantara อยู่แล้วเนาะพวกคอนโซลแผงประตูอะไรอย่างเงี้ยนิดนิดหน่อยๆต่อไปก็จะมี detail อันนี้จะเป็นฝั่งคาร์บอนแล้วครับทุกคน นี่จะมีคาร์บอนอ่ะเดี๋ยวผมติ๊กเลย เราต้องคาร์บอนให้หมดครับทุกคน อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตรงนี้นะเป็นสีเขียวอ่ะเราลองกดดิ อ๋อมันจะเป็นคาร์บอนตรงนี้ ทุกคนคิดว่ามันควรจะเป็นคาร์บอนหรือว่ามันควรจะเป็นหนังสีเขียวดิ ผมว่ามันเป็นสีเขียวมันก็ดูสวยดีเนาะ เนี่ยผมเอาสีเขียวเดิมดีกว่าไม่ค่อยชอบคาร์บอนมันดูแบบมันดูตัดอะตรงเนี้ยมันดูหายไปอะ แล้วก็น่าจะเป็นช่วงตรงนี้ พวงมาลัยอะเดี๋ยวให้ดูพวงมาลัยฝั่งพวงมาลัย ก็จะเป็นคาร์บอนตรงที่จับ 12 นาฬิกานี่ตรงนี้ เฟี้ยว อันนี้อะไรอะคาร์บอนอะลองดู ไม่เห็นถึงความแตกต่างนะไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเราเลือกเซตนี้แล้วกันตรงนี้เป็นพวงมาลัยคาร์บอนอ๋อตรงนี้จะเป็น Alcantara ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราจะใช้หนังแล้วก็ตรงนี้เป็นคาร์บอนโอเคประมาณนี้ ต่อไป มีอะไรบ้างเนี่ย อ๋ออันนี้จะเป็น ที่วางแก้วทุกคน ที่วางแก้ว ทุกคนคิดว่ามันควรมีไหม รถระดับ60 ล้าน เนี่ยใส่แก้วได้2อันคิดว่าน่าจะประมาณแตะแสนนะ ไม่เอาไม่ค่อยชอบ แล้วก็จะมีตรงนี้ฝั่งด้านหลัง รู้สึกว่าตรงนี้น่าจะเป็นแบบที่เก็บเอกสารอะไรตรงนี้ปะ เนี่ยตรงเนี้ยแบบสามารถใส่แบบพวก ทะเบียนรถอะไรได้นะอันนี้เอาไปก็ได้เนาะ เผื่อจำเป็น รู้สึกว่าน่าจะหมดและ ประมาณนี้อันนี้น่าจะเป็นแบบ พวก option ต่างๆนะครับทุกคนเนี่ยพวก warranty อะไรพวกนี้ติ๊กไป warranty 5 ปี ปุ๊บประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมเปิดประตูให้ดูดีกว่า จะได้แบบเฟี้ยวๆนี่เป็นไงครับทุกคนเจ้า Revuelto ของผม ให้ดูภาพใหญ่ เป็นไงตอนนี้เราก็ config เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาไปดูเนาะว่ารายละเอียดคันนี้มีอะไรบ้างคันนี้ตัวรถจะเป็นสีฟ้านะอันนี้น่าจะเป็น option ที่จะต้องเพิ่มเงินนะรู้สึกว่าน่าจะ ล้านอะสีฟ้าแบบนี้นะแล้วก็พวก detail อย่างเช่นลิ้นคาร์บอนตรงกรอบไฟคาร์บอนอะไรพวกนี้ตรงนี้ผมคิดว่าเป็น option ที่จะต้องเพิ่มเงินหมดเลยนะครับทุกคนดูด้านข้าง อย่างด้านข้างก็จะมีล้อที่เป็น option top สุดเลยนะก็จะเป็นหน้า 21 หลัง 22 สีดำนะครับทุกคนแล้วก็สีคาลิปเปอร์เป็นสีเขียวมะนาวนะตรงนี้ config หมดครับเสียเงินหมดนะแล้วก็ตรงประตูนี้ ช่วงตรงนี้จะเป็นคาร์บอนนะเสียเงินนะครับแล้วก็ skirt ตรงนี้เพิ่มมาคาร์บอนกระจกมองข้างคาร์บอนเดี๋ยวมาดู ด้านหลังบ้าง แต่สวยมากอย่างด้านหลังเดี๋ยวผมให้มองมุมนี้ด้วยจะได้แบบเห็นตูดแบบชัดๆเลย หลังคาไม่แน่ใจว่าจิ้ม config เป็นคาร์บอนได้หรือเปล่าแต่ว่าไม่เป็นไรผมว่าแบบนี้ก็สวยดี นี่จะเป็นล้ออ๋อผมลืมตัวฝาล้อเป็นคาร์บอนแบบ matte นะเพื่อนนะโคตรสุดน็อตไทเทเนียมอันนี้ option นะยางเป็น Bridgestone ตัว Potenza Sport นะครับ diffuser คาร์บอนนะอันนี้ option เนาะแล้วก็ท่อเป็นสีไทเทเนียมนะครับเดิมเลยจะเป็นสีออกกาไฟนะอันนี้ก็เพิ่มเงิน option โก้ Lamborghini option นะครับทุกคนโอ้โหเดือดมากคันนี้ เซ็นเซอร์รอบคันกล้องถอยไม่รู้ว่ามันติดมากับ Revuelto หรือเปล่านะแล้วก็ห้องเครื่อง ตรงฝาเครื่องเป็นคาร์บอน แล้วก็ตรงตะแกรงเป็นสีดำนะแต่ว่าเราสามารถ config ได้ถ้าเกิดใครที่แบบ ไม่อยากใช้งบเยอะนะเพื่อนนะผมคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยน่าจะเกือบล้านแล้วนะเฉพาะฝาเครื่องตรงเนี้ย เดิมเลยมันก็จะเป็นสีดำปกติเนาะเราสามารถแบบ เลือกได้ว่าจะเอาคาร์บอนหรือเปล่าก็แล้วแต่ว่ามีเงินมากน้อยแค่ไหนนะแล้วแต่เลือกเลย นี่อันนี้เป็นดีไซน์ด้านหน้าเขานะ ให้ดูภายในได้ยังไงอยากดูภายใน แต่โคตรสวยเลยเนาะทุกคนเนาะ สวยสวย สวยจัดเลยอะ ให้ดูภายในได้ยังอะลูกพี่ นี่อันนี้จะเป็นภายในครับทุกคน ภายในเห็นชัดไหมเนี่ย ภายในผมดูดิ มีมุมไหนให้ผมดูบ้าง ภายใน ผมต้องมากดที่ Interior ภายในอ่ะเดี๋ยวไล่ตรงนี้ให้ดูก่อน อย่างภายในจะเป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะเพื่อนนะก็คือทรงเดิม แต่ว่าเราก็ config เข้าไปก็คือจะเป็นสีเขียวมะนาวเลยตรงนี้ แล้วก็จะเดินด้ายตัดสีนะครับทุกคนก็คือจะเป็น ดำตัดเขียวเขียวตัดดำ เพราะว่าเดิมเลยมันจะดำตัดดำเขียวตัดเขียวนะอันนี้ก็คือเล่นสีเข้าไปอีก step หนึ่งนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้ belt สีเขียวนะอันนี้ option เด้อ แล้วก็มาดูฝั่งนี้ด้านหน้า อย่างด้านหน้า ก็จะเป็นพวงมาลัย คาร์บอนนะครับทุกคนก็คือตรงเนี้ยที่จับ 12 นาฬิกาเป็นคาร์บอนนะตรงนี้คาร์บอนสามารถเลือกได้นะจะเป็น Alcantara หรือเปล่าแต่ผมไม่ชอบ รู้สึกว่า Alcantara แม่งดูแลยาก พรมจะเป็นพรมดำเนาะขอบเขียวปกตินะครับ แล้วก็จะมีพวกคาร์บอนตรงเนี้ยเพิ่มมา ประมาณนี้มีอะไรอีกไหมอย่างด้านข้าง ผมเพิ่งเปิดประตูไปอะดิน่าจะดูไม่เห็นประมาณนี้ครับทุกคนนี่วันนี้เราก็มา config เจ้า Lamborghini Revuelto ระดับ 1015 แรงม้านะครับคนถือว่าเป็นซูเปอร์คาร์ที่แรงที่สุดของ Lamborghini เลยนะทุกคนเอาจริงจะเรียกซูเปอร์คาร์ก็ไม่ได้นะผมว่าระดับนี้มันต้องเรียก hypercar เนาะเอาเป็นว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่อยู่บ้านว่างๆอยากจะออกแบบรถเป็นของตัวเองนะก็เข้ามา config ได้นะผมสอนไปหมดแล้วว่าเข้าแบบไหนนะเพื่อนนะใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปลอง config Taycan ตัว GT ดูนะบอกเลยว่าคันนั้นก็คือโคตรแรงเลยนะทุกคนนะได้ข่าวว่า0 ถึง 100ประมาณต่ำกว่า 2.5 เพื่อนถือว่าแรงมากๆเลยนะใครชอบฝากแชร์ด้วยไปแล้วผมบ๊ายบาย